สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของส่วนรวมส่วนย่อยนะคะ ส่วนรวมส่วนย่อยนะคะ เราเรียนกันไป สองสาม รอบแล้วเนาะ ถ้า จำไม่ผิดใช่ไหมลูก เรื่องส่วนรวมส่วนย่อยเนี่ย แต่วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนนะคะ ส่วนรวมส่วนย่อย อ่ะ อันดับแรกครูอยากจะถามลูกว่าสีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเทา อันไหนเป็นส่วนรวมลูก สีอะไรเป็นส่วนรวมคะ สี ฟ้าเก่งมากค่ะ สีฟ้าเป็นส่วนรวมนะ อ่ะ มาดูอีกอันหนึ่งดีกว่านะคะ สี ฟ้า สีแดง สีเทา อันไหนเป็นส่วนรวมลูก สีไหนเป็นส่วนรวมคะ สี สีเทาเก่งมากค่ะ ก่อนที่นักเรียนนะคะจะทำส่วนรวมส่วนย่อยได้ นักเรียนต้องรู้ก่อนว่าสัญลักษณ์ไหนนะคะเป็นส่วนรวมสัญลักษณ์ไหนเป็นส่วนย่อยนะคะ คุณครูเคยบอกนักเรียนว่าถ้าเป็นส่วนรวมจะเป็นยังไงลูก มีขาสองขาใช่ไหมคะ นี่หนึ่งขา นี่สองขาใช่ไหมลูก อันนี้มีขาสองขา หนึ่งขา สองขา ใช่ไหมคะ ถ้าตัวไหนมีขาข้างเดียวเป็นส่วนรวมไม่ได้นะนะคะ อ่ะ มาดูกัน เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้ส่วนรวมไว้และให้นักเรียนนำไปแยกเป็นส่วนย่อยนะคะ เช่น สิบ ห้า อ่ะ สิบห้า นักเรียนนำไปกระจายให้เป็นส่วนย่อยสองส่วนนะคะ เอาอะไรกับอะไรดี ง่ายๆเลยก็คือ สิบ กับเท่าไหร่ลูก สิบ กับ ห้า ใช่ไหมคะ อีกสักข้อนะคะ สิบ แปด สิบแปด เอาไปกระจายเป็นเท่าไหร่ดีคะ สิบ กับ แปด ก็ได้ใช่ไหมคะ สิบสาม กับ ห้า ก็ได้ เอาไปกระจายเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ที่เราต้องการ คุณครูขอเป็น อ่ะ เอาคุณครูเอาไปกระจายเป็น เก้า กับ เก้า เก้า บวก เก้า ได้ สิบแปด นะคะ อ่า และทีนี้นะคะ อีก สี่ ข้อลูกทำด้วยตัวเองนะคะ หลังจากลูกทำสมุดแล้วนะคะ เขียนชื่อให้เรียบร้อยให้ผู้ปกครองถ่ายสมุดส่งมาให้คุณครู แล้วก็เด็กๆก็ทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ส่วนรวมส่วนย่อยในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า และหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยจะเป็นการทบทวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมากกว่าน้อยกว่าหรือการเรียงลำดับจำนวนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ